รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ดวงแบบไหนเป็นได้แค่เมียน้อย
มันมีบอกมาเลย
แก้ดวงเมียน้อยได้ไหม
ได้
ถ้าอยากจะมีเมียรวมกันแล้วปรองดองกันไง
มีทำได้ครับ ผมมีการทดลองนะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะอาจจะถึงชีวิตได้ ประเทศชาติเราอะก้าวไปข้างหน้าหรือยืนอยู่ที่เดิม
อันนี้ซินแสฟันธงเลย
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
สนับสนุนโดยเคลลี่ครีม
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาอยู่กับตากอยากอยู่กับคิม Holiday นะคะรายการที่จะทำให้วันหยุดของทุกคนไม่น่าเบื่ออีกต่อไปวันนี้แม่พามาบุกร้านของหนึ่งในซินแสที่ดังที่สุดตอนนี้และเป็นซินแสที่เป็นอาจารย์ซินแสประจำตัวของมดดำเลยทีเดียวนะคะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนใครที่ไม่อยากดวงตกเป็นเมียน้อยเป็นเมียหลวงเป็นนู่นเป็นนี่หรือใครที่อยากให้ชีวิตเฮงๆปังๆเขาดูครบเลยในเทปนี้กับซินแสไช้วันนี้พาเข้าไปเจอซินแสกันเลยค่ะ
อย่าลืมดูให้จบนะคะ ท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณคิม
ซินแส โอ้โหเดี๋ยวก่อน อันนี้เหมือนศาลเจ้าเลยซินแส
มันเป็นปรัมพิธี
ห้องนี้เราต้องดูฮวงจุ้ยก่อนไหมคะว่าพลังงานอยู่ตรงไหนเราถึงจะเอาห้องนี้เป็นห้องพระ
ต้องดูครับเหตุผลเพราะว่าเราต้องดูเพราะว่าเราต้องรู้ว่าฮวงจุ้ยสถานที่ตั้งเราเนี่ย มันพิงทิศอะไรแล้วก็หันทิศอะไร
เวลาเราตั้งสิ่งเหล่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าพระพุทธทางทรงพระพุทธ
ครับ
วางพระพุทธรูปอยู่ทางนี้
ครับ
วางเซียนต่างๆอยู่ทางนี้วางองค์เทพต่างๆอยู่ทางนี้
หนึ่งก็จะหา center ก่อนก็คือประธานคือผมเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาเต๋าองค์ของประธานของศาสนาเต๋าหรือลัทธิเต๋าเนี่ยต้องอยู่ตรงกลาง
ถ้าหนูรับนับถือศาสนาพุทธหนูเอาพระพุทธรูปอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางถูกต้องทีเนี้ยข้างหลังผมเนี่ยเรารู้ว่าฝั่งเนี้ยหัวมังกรเนี่ยนะฮะอยู่ขวามือสุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพระพุทธมาอยู่ขวามือสุดหลังจากนั้นก็ลดหลั่นกันไป
หลักในการศึกษาเหล่านี้ซินแสต้องศึกษาอะไรมาก่อน ดู
ดวงก่อน
ดวงดูดวงคน
ก็หาดูดวงคนปุ๊บ
ไปใครสอนคะ
เริ่มแรกก็เตียเลยเป็นบ้านผมเป็นซินแสแต่โบราณ
กี่ชั่วอายุคนเหรอคะ
โอ้โหตั้งแต่กงผมโดนการเมืองทางประเทศจีนจับทรมานตีตะปูติดโต๊ะเนี่ยนะฮะตั้งนั้นก็โอ้โห ตอนนั้นผม6 ขวบ
เขาสอนยังไงคะ
เขาสอนนักษัตริย์เริ่มมาหัดเรียนนักษัตริย์ก่อน
ค่ะเราต้องเรียนเรื่องดวงก่อนต่างแล้วไปทางไหนคะแล้วค่อยไปฮวงจุ้ย
เรื่องดวงก่อน ก็ไปศึกษาชัยภูมิ
ค่ะ
ก็คือทิศทาง
ทำไมต้องเรียนทั้งสองอย่าง
มันต้องเรียนสองอย่างนะครับ
อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้แต่ละทิศมันบอกเกี่ยวกับเรื่องธาตุ ในดวงชะตาคนก็มีธาตุ
คือคนกับที่อยู่อาศัยมันผูกพันกันอยู่แล้ว
ถูกต้องเขาจึงบอกว่าฟ้ามนุษย์และดิน
เคยได้รู้เรื่องเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาบ้างว่า
ครับ
แม้กระทั่งจากพื้นขึ้นไปโต๊ะต้องสูงแค่ไหนก่รอบที่ใส่แต่ละช่องต้องมีขนาดกว้างคูณยาว
ใช ใช่
เท่าไหร่อีก
ใช่มันจะมีตลับเมตรนะฮะ
จีน
จีนเขาเรียกหลูปังเชียวคืออันนี้ของผมครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
มันต่างไง ซินแสไอ้ใหญ่ตลับเมตรจีนเนี่ยหาซื้อยากมากแต่ก็มีขาย
มีขาย
ถามว่ามันต่างจากตลับเมตรไทยกี่กระเบียด2 เซน
ต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะตลับเมตรจีนเนี่ยนะครับ1 นิ้วนะฮะเท่ากับ3 เซน ตลับเมตรสากล1 นิ้วเท่ากับ 2.5 เซน
เห็นไหมมันหายไปหน่อยนึงแหละ ถ้าเราตั้งห้องพระผิดทิศ วางพระพุทธรูปหรือเทพเซียนองค์ที่เรานับถือต่างๆผิดทางจะส่งผลยังไงคะ
ไม่ส่งเสริมเรากลับทำร้ายเรา
ต้องเอาดวงเจ้าของบ้านไปดูหรือเอาดวงใครดูเพื่อจะตั้งให้
ไม่ต้องเลยครับถ้าบ้านหันทิศไหนนะฮะแล้วเทพอะไปหันกลับหลังเนี่ย
ผิด
ไปหลังบ้านไม่ส่งเสริมกลับทำร้าย
ผู้หญิงชอบถามบอกว่าดวงแบบไหนเป็นได้แค่เมียน้อย
มันมีบอกมาเลย
ยังไงอะดวงแบบไหนเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงมันถึงเป็นเมียน้อย
ส่วนมากดวงเมียน้อยอ่ะฐานดวงภาษาจีนเขาเรียกว่า เกียบชายเกียบแปลว่าแย่งชิง
ค่ะ
ใช้แปลว่าโชค
ค่ะ
ผู้หญิงถ้าผู้หญิงเกิดมาปุ๊บโดนแย่งในชะตาบอกว่าแย่งชิงปุ๊บต่อให้เป็นเมียหลวงสามีเขาก็ไปมีเมียน้อย
ต้องเกิดวันที่ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงถึงจะเป็นเมียหลวงยังไงถึงจะเป็นเมียน้อย
มัน อย่างเช่นถ้าเมียหลวงเมียน้อยธาตุตัวผู้ธาตุโทเมียเป็นธาตุเดียวกันแต่ต่างพลังปุ๊บเรารู้แล้วเก็บใช้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
ซินแสสามารถบอกได้เลยไหม
ทั้งโดนแย่ง บอกได้ส่วนมาก
ดูจากอะไร
ดูจากวันเดือนปีเวลาเกิดแล้วไปเทียบกับถนนชีวิตในรอบแต่ละ10 ปี10 ปีมนุษย์มี100 ขวบก็คือมี10 ถนนชีวิต
แก้ดวงเมียน้อยได้ไหม
ได้ แต่คุณต้องแก้อุปนิสัยคุณก่อน
อันนี้ไม่น่าจะแก้ได้แล้วแหละ
<laughs>
แล้วผู้ชายดวงแบบไหนแบบดวงคนเลี้ยงยังไงมึงกับผู้หญิงนารีอุปถัมภ์คนเลี้ยง
มันจะมีดาวเจียซิงนำหน้าก็คือดาวเทพเสวย เห็นไหม พอมีดาวเทพเสวยเสร็จจะมีดาวธาตุดินมาประกอบธาตุดินความมั่นคงมั่นใจเมียคนนั้นบ่นยังไงก็ทนได้ก็ดูแลอย่างดีคือความมั่นอกมั่นใจความเที่ยงธรรมอะไรเงี้ยอยู่ได้
ค่ะ
นะไอ้ผู้ชายเงี้ยนารีอุปถัมภ์นะ
เคยมีเพื่อนที่แบบ อยากให้เมียกูมาเจอ เฮียไช้เลยเว้ย ทำไมอ่ะ มันจะรู้ว่ามันเป็นเมียน้อยเมียหลวงหรืออะไรยังไงมีไหม
มีผมเนี่ยนะฮะสุกี้สามเมียเนี่ยในดวงชะตา
ข้ามไม่ได้เรื่องนี้สุกี้สามเมียจริงๆครั้งแรกคือรู้จักกับซินแสไช้ก่อนหน้านี้แล้วเมีย3คนอยู่บ้านเดียวกัน
ว่าเดียวกันหมดครับ
เฮ้ยมันน่าจะหมดไปตั้งแต่รุ่นเตี่ยของหนูแล้วซินแส
ครับ
แต่รุ่นซินแสยังทำสิ่งนี้ได้ ทำยังไงต้องผูกดวงเวลาแบบต้องขังเต้ไหมต้องพามาเวลาดูเลิกดูยาไม่ได้ก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาเข้ามาแล้วให้เมียหลวงรับ
การที่เดี๋ยวเรามาจบตรงนี้ก่อนนะ ผมไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าออกงานกัน3คนเนี่ยนะเพื่อนผมอะแค่มาทักเฮ้ยหวัดดีเว้ยเฮ้ยกูไปแล้วนะ
ทำไมอะ
เฮ้ยไม่นั่งก่อนเมียมันไม่ยอมให้นั่งกับผม
ทำไม
เพราะว่า
มันจะดูดวงกัน
เมีย ไม่ใช่เมียผม3คนเนี่ยมันก็นั่งกับผมได้ไหมเขากลัวว่าผมจะไปสอนสามีเขา ไม่ให้มานั่งเลยแค่ทักแล้วเดินหนีหมดเลยผมว่าเฮ้ยมันแปลกจังเพราะวันนี้
สอนกันได้ด้วยเหรอคะสอนได้ไหมว่า
สอนได้
ถ้าอยากจะมีเมียรวมกันแล้วปรองดองกันเนี่ย
มีทำได้ครับ เอาเมียใหญ่เป็นตัวตั้ง
เอาเมียใหญ่ตั้ง
เอาเมียทุกคนมาชงกับเขาทั้งหมดผมมีการทดลองนะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะอาจจะถึงชีวิตได้ สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
สนับสนุนโดยเคลลี่ครีม
ถ้าอยากจะมีเมียรวมกันแล้วปรองดองกันเนี่ยควรจะมีวันไหนบางคนเมียถามเมียเมียบอกว่าวันตายของมึงไง
มันทำได้ ถ้าจะมีเมีย3คนเนี่ยเราต้องดูดวงเขาก่อนนะ ว่าเขามาส่งเสริมหรือทำร้าย เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเอาดวงเมียของเราทุกคนเนี่ยมาตัวตั้งก่อนเราไม่ต้องตั้ง
ค่ะ เอาใครตั้ง
เอาเมียใหญ่เป็นตัวตั้ง
เอาเมียใหญ่ตั้งแล้ว
เมียใหญ่ตั้งแล้วก็ต้องเอาเมียทุกคนมาชงกับเขาทั้งหมดผมมีการทดลองนะ ผมมีการทดลองนะ
เฮียทดลองยังไงเฮีย
ผมเปลี่ยนเมียมาหลายคนเหมือนกันนะ
โอ้ย แม่เป็นเรื่องซับซ้อนค่ะคุณค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะอาจจะถึงชีวิตได้ หนูอยากรู้จริงๆเลยว่า เฮียเอาความสามารถของเฮียทั้งหมดมันรวมอยู่ในร้านนี้หรือเปล่าฮวงจุ้ยของร้านนี้ถึงได้ขายดิบขายดีขนาดนี้
แน่นอนครับร่วมครับต้อง
พาลงไปดูเลยว่าเฮีย เอาตรงไหนวางตรงไหนแล้วดูยังไงอยากรู้ไปดูกัน
ครับ
อันนี้คือหลักฮวงจุ้ยล้วนๆไหมคะในการเปิดว้าว
สวัสดีค่ะ
หมวยเล็กค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันสบายตัวแล้ว เพราะว่าน้องหมวยเล็กของเรานะคะเพิ่ง คลอดไปแล้วก็กลับมาทำงาน นี่คืองานจ็อบแรกเหรอที่พี่ออก
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าไปออกรายการแบบเป็นแบบเต็มรูปแบบอย่างเงี้ยคือไม่ได้ออกมาเลย
แต่วันนี้ไหนๆมาแล้วเนี่ยนะ หนูรู้ไหมว่าซินแสไช้ได้เก่งทั้งดูดวงดูฮวงจุ้ย ถ้าวันหนึ่งหนูอยากจะเปิดร้านนะ ต้องมาปรึกษาแกเนี่ยสงสัยอะไรถามแกเลยร้านเนี่ย
ต้องถามเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวต้องแอบถามอย่างนี้ซินแสค่ะคือเราเคยเห็นมีบางร้านอาหารนะคะเขาจะใช้วิธีการคือ
ครับ
ปูแบบแห
ครับ
อันนี้จริงผมไม่รู้นะเพราะว่าหนูเคยเห็นบางคนทำคือต้องไปใช้แหแบบที่
ครับ ครับ
ใช้มาแล้วกี่ 3 ปี
ชาวประมงใช้มาแล้ว
มีจริงครับ
ใช่ไหมคะ
มีจริงครับแต่ไปใช้กับร้านอาหารหรือ เกี่ยวกับพวกเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรได้ไหมได้แต่มาใช้กับบ้านอยู่อาศัยไม่ได้
อ้าว
เพราะอะไรอะคะ
เป็นอาถรรพ์ทันที
โอ้เป็นอาถรรพ์เลยเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กับ อาชีพของเราที่เราจะใช้เช่นคาสิโนเขาใช้อยู่แล้ว
จ้ะ
พอเข้าไปปุ๊บเขาจับเราเลยจับทั้งเงินจับทั้งตัวเราเลย
โอ้เป็นแบบนั้นเหรอคะ
มันต้องเอาอวนหรือแหที่ใช้ได้ด้วย
อ๋
นะครับ
อันนี้ซินแสไม่ได้ปูใช่ไหม
อ
ห้ามเลยครับเจ้าที่ร้องเรียนแน่นอนนะ
อ๋ออย่างร้านอาหารบางทีก็ไม่จำเป็นก็ได
ไม่จำเป็นค้รับไม่จำเป็น
อ๋อ
เคยสงสัยไหมว่าประตูบางที่สไลด์บางที่ผลักมันต่างกันยังไง
เออนั่นน่ะสิ
มันต้องดูว่าสถานที่มันพอไหมแต่ที่ตรงนี้เราต้องกะว่า ประตูตัวนี้
บางโต๊ะ
มันบังโต๊ะผลักเข้าไม่ได้นะฮะผลักเข้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็น slide door แต่ว่าด้วยกรอบของประตูวงมันจะต้องเป็น88คูณ2 บานสูง 235 สำคัญ
อ๋อ ไซส์ของประตูสำคัญเหมือนกัน
235
แล้วทีนี้มุมเนี่ยค่ะอย่างประตูอันนี้มันตรงกับครัวไหมคะ
ประตูอันนี้ก็คือจริงๆแล้วประตูกับประตู ตู้เย็นหรือว่าเราจะต้องตรงกันเพื่อรับทรัพย์
อ
แต่ไม่ต้อืงไม่ตรงกับโต๊ะเก็บเงิน
ม
โต๊ะเก็บเงินต้องวางตรงไหนอ่ะ
อ๋อนี่ไงเขาถึงมาอยู่ตรงนี้
ถูกต้องเพื่อจะคุมพนักงานคุมคนคุมลูกค้าแล้วก็คุมอะไรสิ่งต่างๆอยู่ในนี้ให้อยู่หมัด
อ
อะไรที่ไม่ควรอยู่หน้าร้านซินแสที่เป็นหลักปกติทั่วไปเลยว่าห้ามอยู่หน้าร้าน
ื ม
ถังขยะกับไม้กวาด
ในบ้านก็ห้ามเหรอคะห้ามสมมติอยู่บ้านห้ามถังขยะกับ
ถูกต้อง กับไม้กวาดอยู่หน้าบ้าน
ไม้กวาดอยู่หน้าบ้าน
ถูกต้อง
ตายแล้วแต่ปกติถังขยะบ้านเรามันอยู่ข้างหน้าหรือว่าต้องหาอะไรปิดไว้
ถังก็อยู่หน้าบ้านน่ะ
มันก็ต้องไปไว้ตรงฝั่งหางมังกร
อ๋อ
มันต้องใช้เข็มชิดจับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อเข็มชิดจีนนะฮะเราจะรู้เลย
อ เว้ย เมนูอาหารเนี่ยต้องดูฮวงจุ้ยต้องดูไหมว่าเมนูนี้ครับ
เรากินแล้วเราจะดีอะไรเงี้ยเหรอคะพี่
ใช่
ฮะ
เกี่ยวครับ
เอามาให้หนูดูนะไปกินเลย
เกี่ยวครับ
ไปกินเลย
มีเมนูมงคล
เมนูมงคลไหม
เฮ้ยโอเคมาจัดไป
ครับเดี๋ยวทานไปกินเลยครับ
อย่าเพิ่งกินพี่มีหน้าที่กินหนูสงสัยอะไรถามเลย
ทำไมล่ะคะพี่ เดี๋ยวพี่เป็นพิธีกรไม่ใช่หรอ
หนูเป็นพิธีกรด้วยไง
พอถึงหน้าตาการกินปุ๊บพี่คิมบอกว่ารถเมย์อยากรู้อะไรถามไปเลยอาหารการกิน
ถามเลยรถเมย์
เมื่อกี้ที่ซินแสบอกไว้ว่าอาหารแต่ละอย่างคือมันต้องมีแบบอะไรกินแล้วดีอะไรกินแล้วเป็นมงคล
ถูกถ้าว่าเช่นอย่างเงี้ยนะฮะอย่างออหลัวเนี้ยนะฮะ
ออหลัว
ออหลัว
อหลวกกับอสว
มันใส่ในกระทะร้อนนะ
อหลวก
อืม
ครับนะฮะ ตัวออกส่วนตัวอ้อเนี่ยคือหอยนางรมออกฤทธิ์เย็น
อื
มันเจอความร้อนปุ๊บมันก็เกิดความ
ม ร้อนเย็น
คุยไป
ร้อนเย็น
เหมือนหยิน
มันออก
เจอกัน
หยางอะไรแบบนี้
ฤทธิ์เย็นยังไงนะไหนดูดิ
พี่บังกล้อง
นะครับ
อ่ะแล้วยังไงนะคะ
อะไร พอเรากินพอมันร้อนเรากินเย็นมันก็เกิดความ
ร้อนเย็น
balance กันทำให้ระบบธาตุภายในระบบภายในเราอะเลือดลมมันก็เดินดี
โอเค
มันมีผลหมด ขออนุญาตเปิด
อ่ะ ทีมงานหนูอยากรู้ค่ะ
มีความวุ่นวายมาก
อันนี้ทีมงานอยากรู้แบบส่วนตัวมากเลยนะคะ
ครับ
หอยนางรมเนี่ยมันกินแล้วมันกระปี้กระเป๋าจริงไหมคะ
จริงครับเพราะว่ามันมีฮอร์โมนชนิดหนึ่ง
ช่วยไหมคะแม่
ผู้หญิงนะกินแล้วไม่แก่
สงสัยต้องกินหมดอ่าวอ่ะ
มัน
พี่คิมเขาตั้งเป้าหมายรอกุ้งอันนั้นตลอดตั้งแต่แรก
อร่อยมาก
กุ้งผัดพริกเกลือครับที่อื่นจะไม่เหมือนที่นี่ที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่อื่น
เลยนะคะ ไม่เหมือนยังไงคะ
เอาสูตรมาจากไหน
นั่นน่ะสิ
ซินแสเอาสูตรมาจากไหนพวกเนี้ย
ผม คิดขึ้นมาครับผมจบ โภชนาศาสตร์อยู่แล้ว
เป็นคนที่ไปสุดทางทุกเรื่องเลยเนาะมีเมียก็ 3 คนเมีย
จริง ใช่
ขออนุญาต
ดูดวงก็ดูหลายอย่างเหลือเกิน
เมื่อกี้ตอนที่ก่อนจะเข้ามาอันเนี้ย พี่คิมถามซ้อหนูเห็นนับซ้อหนึ่งซ้อสองให้ทำไมมีหลายซ้อละนิ้วกำลังจะเริ่มมาอีกหลายนิ้วเลยอย่างเงี้ย
ซ้ออุ๋ยอ่ะซ้อคนที่สองเนี่ยเขาปีม้านะฮะแต่ซ้อเล็กเนี่ยปีชวดนะครับ
ทำยังไงให้ หนูเลยถามเลยไอ้เรื่องแบบเวลาคู่อ่ะ
ชงเลยครับ
ไอ้เรื่องแบบว่าดวงชงปีเกิดปีนี้เป็นสามีภรรยากันไม่ได้อะไรเงี้ยมันแก้ได้ไหมคะ
แก้ได้ครับ
ประเทศชาติเราอะก้าวไปข้างหน้าหรือยืนอยู่ที่เดิม
อันนี้ซินแสฟันธงเลย
สนับสนุนโดยเคลลี่ครีม
ไอ้เรื่องแบบว่าดวงชงปีเกิดปีนี้เป็นสามีภรรยากันไม่ได้อะไรเงี้ยมันแก้ได้ไหมคะ
แก้ได้ครับนะฮะก็คือถ้าสมมติว่าเรากำลังจะแต่งงานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาฤกษ์พาหนี
แก้ยังไงคะ
ฮะมีจริงๆแล้วก็อยู่กันตลอดรอดฝั่งแล้วรวยด้วย
แล้วในบรรดาซ้อมีคนไหนพาหนีไหมคะ
พาหนีมาทุกคนเลยครับ
อีกอย่างที่อยากรู้มากเลยปีนี้
ครับ
มันจะมีการ เรื่องในเรื่องของแบบประเทศชาติเราอะจะได้ของใหม่มาหรือมันจะเป็นอะ
โอ้โห
ไรยังไง ก้าวไปข้างหน้าหรือยืนอยู่ที่เดิม
อันนี้ซินแสฟันธงเลย
โอ้ยอย่า
เพราะว่าข้ามวอร์ด ซินแสต้องคอยตรวจ ทายผิดก็หน้าแตก ทายถูกก็ดังฮะ
อ่า
ซินแสฟันธงเลยนะครับบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเหมือนเดิมประเทศไทยเนี่ยเราต้องพูดถึงหลักการอยู่ในชัยภูมิที่สุดยอดของโลกนะครับประเทศไทยกำลังร่ำรวยนับจากมีการเลือกตั้งต่อแต่นี้ไป
ค่ะ
เพราะว่าเราเข้าสู่ยุค9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 ดาว 8 ดาว 8 อยู่ในประเทศไทยพอดี ประเทศไทยทั่วโลกคนจะหลั่งไหลเข้ามาลงทุน
อ่า
รวยมหารวย แต่คนในประเทศไทยจะมัวเมา มัว
มัวเมาหมายถึงยังไงคะ
หลงอะไรก็หลงอะไร เช่นมูเตลู
อ่า
สายมูก็จะมูไปเลย
อ๋อ
สายเสี่ยงโชคก็จะเสี่ยงไปเลยด้านใดด้านหนึ่งจะโดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งแต่รวยไหมรวยมากประเทศไทยจะดีต่อเมื่อพ.ศ. 2567 จนถึงพ.ศ. 2587 รุ่งเรืองสุดขีด
โอ้โหปีหน้าไปอีก 10 ปี
ปีนี้ 66
สุดขีดครับ
ของคาวมาเรียบร้อยของหวานก็มีใช่ไหมคะ
ของหวานมีครับมีก็เป็น ฟุตสลัดเต้าหู้นะฮะ
อืม
โอ้ชอบ
ซอก็ทำเอง
ถ้ากินไอ้นี่เสร็จต้องกินไอศกรีมกับเยลลี่
อ่า
มันโบจริงๆมันโบ
ร้อนแล้วเจอเย็นมันจะ
โบราณมาก
ใช่
ดี
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณมากๆคือได้ทุกอย่างแบบเจาะลึกไม่คิดเลยว่าการเจอซินแสไช้ในครั้งนี้มันจะได้อะไรแบบ เยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วก็ปกติก็ไม่ได้ว่างเพราะ
อืม
ครับ
ว่าไปดูร้านสาขาใหม่ที่กาญจนบุรี
ครับ
โอ้เปิดการเลยเหรอคะ
ใช่ไหมคะ
ไปทำเกษตรที่นู่นให้ซ้อใหญ่ก็ไปท
อื
อ๋อค่ะ
ำ ไปปลูกผักให้ซ้อรองซ้อเล็กขาย
ม อุยตายแล้วเลิศ
เคยกลับไปคิดไหมว่าไม่น่ามีเมียทั้ง3 คนเลยกูเหนื่อย
ตอนนี้มาคิดได้ตอนที่อายุเยอะ
วันนี้ขอบคุณซินแสไช้มากๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะหมดแล้วค่ะพี่ของหนู
คะ เดี๋ยวก่อน
ขนมหวาน
ขนมหวานของเขามันให้ความรู้สึกแบบว่าเหมือนกินอดีตเข้าไปนะคุณ
ใช่มันเหมือนไอศครีมนมแล้วใส่เยลลี่แบบสมัยเด็กๆที่เรากินอย่างเงี้ยพี่มันคือเลิศอ่ะ
ใช่ แล้วถ้วยชามต้องนี้ช้อนต้องแบบนี้
อืม
นี่กว่าพี่จะเรียกมากินขนมกันได้นะคิดถึงนะเอาจริงๆเลยเพราะว่าเราอะหยุดไปเลี้ยงน้องนานมาก
หนูคิดถึงพี่ เป็นปีคือจริงๆอ่ะมันควรจะหยุดตอนที่แบบเอ้ยคลอดน้องเราค่อยไปใช่ป่ะคะแต่รถเมย์หยุดมาตั้งแต่แพ้ท้องมันไม่ไหวจริงๆพี่คิม
หนูอะคือพิธีกร รุ่นพี่
ไว้
ที่พี่เอาเป็นแบบอย่างเลยต้องเรียกว่าพี่น้องรถเมย์
ว้าย ว้าย
เพราะว่าความอึดถึกลุยไม่กลัวแดดกลัวฝนของนางนี่แบบ
เราแบบ
บียอนตัวแม่ไปเลย
20 ปีแล้วพี่คิมหนูทำงานสายแบบตากแดดลุยตลาดกลางแจ้งคือเอาง่ายๆงานสบายๆที่อยู่ในห้องแอร์สวยๆฉ่ำๆนั่งแบบชิลๆมันไม่มีเลยอะเมื่อก่อนมั่นใจมากค่ะต่อให้ตากแดดตากลมยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะหายแต่พออย่างที่บอกอายุเยอะสภาพอากาศทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปความแห้งกร้านในหน้าเรามันมาริ้วรอยต่างๆมันมาคุณลองสังเกตก็ได้ถ้าสมมติว่าคุณหน้าแห้งอะ
ค่ะ
ชัดเจนมากอีรอยต่างๆที่มันอยู่ใต้ตาคุณเล็กๆๆๆทั้งหลายแหละตีนเกิงตีนกาความคล้ำความหมองจีบรอบปากจากที่เมื่อก่อนไม่มีมันมาร่องแก้มก็ตามมาอีกอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญกังวลมากสุดส่วนของหน้าเราที่รับแดดมากที่สุดนี่โหนกแก้มคุณค่ะเอาง่ายๆนะพี่นึกว่าตัวเองเป็นฝรั่ง
โหนกแก้ม กะขึ้น
ครับแต่มันไม่ใช่เลยอ่ะคือมันเป็นแบบจุดๆๆๆและอย่างรถเมย์ทำพิธีกรอย่างพี่คิมก็เจอกันด้วยความที่แบบเราทำพิธีกรด้วยกันก็จะเห็นว่าเรามีโอกาสได้เจอสินค้าในทีวีเยอะมากนะคะนี่ต้องบอกตามตรงอย่างเวลาลูกค้ามาพี่คิมค่ะเขามาขายเขาก็ใจดีเนาะโอ้
ให้ลอง
เอาไปลองเอาไปลองเอาไปลองแบบนี้ เราก็ลองเองบ้างให้คนที่บ้านใช้ให้แม่บ้านใช้อะไรก็ว่ากันไปแต่ต้องบอกว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับผิวเรามากๆเลยไม่เหมือนตัวอื่นๆคือติดใจอะค่ะขอเข้ามาเรื่อยๆ <laughs> มาอะไรขอหน่อยขอเอามาใช้หน่อยใช้มาเรื่อยๆตัวนี้ค่ะ เคลลี่ครีมที่เคยเห็นมาแบบว่านานมากทำรายการพิธีกรกันมาประมาณสักแบบ3 ปีมีโอกาสได้ทดลองเคลลี่ครีมตัวนี้ใช้ปุ๊บรถเมย์ไม่แพ้คือเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะต้องบอกแล้วเนื้อครีมบางอย่างเนี่ยพอเวลามันใช้กับสภาพแวดล้อมในเมืองไทยมันต้องเอาให้เหมาะด้วยตัวนี้เนื้อครีมเป็นแบบครีมผสมเซรั่มก็คือจะไม่หนาเกินไปไม่เบาเกินไปทาแล้วมันจะสดชื่นเย็นๆแบบสบายๆแล้วกลิ่นนี่นะคะบอกเลยว่ามันแบบสะอาดสะอาดหอมเบาๆอย่างเงี้ยค่ะพอคุณทาเข้าไปปุ๊บนะไงคุณจะรู้สึกเลยว่าแบบมันฉ่ำนี่เห็นไหมคือมันมากกว่าความชุ่มชื้นทั่วไปที่เราเคยได้รับยิ่งตอนท้องผิวมันจะแห้งรอยต่างๆที่แบบว่าเคยเป็นนะพี่อย่างเช่น จุดๆที่มันแบบสีเข้มๆที่หน้าอย่างเงี้ยค่ะตอนท้องอ่ะทุกอย่างมันปะทุหมดมันเห็นชัดหมดไปพอมันใช้ไปสักระยะหนึ่งเอาโอเคสัก 2-3 กระปุกคุณจะเห็นเลยว่าผิวมันจะฉ่ำริ้วรอยต่างๆอย่างความแห้งกร้านตีนเกิงตีนการอยยิบๆใต้ตาทุกอย่างมันจะแลดูเบาบางลง คือถ้ามันไม่ดีจริงๆการที่เราจะอ้าปากพูดออกไปแล้วบอกคนอื่นว่าเฮ้ยคุณมาลองใช้ดูสิหนูกลัวที่จะพูด
เวลาเสียเสียที่ใคร
เสียที่หนูนะคะอย่างเคลลี่ครีมเนี่ยบอกเลยว่ายอมออกมาพูดการันตีเพราะตัวเองใช้จริงแล้วใช้มานานแล้วใช้ทั้งบ้านคุณแม่ก็ใช้ด้วย
เราใช้มาเป็นปีนะ
ถามว่าเราจะออกมาเพื่อจะให้มันเสียกับตัวเองทำไมอะถ้าเกิดทุกอย่างมันไม่ดีจริงๆถ้าจะออกมาพูดแล้วฉันจะต้องไม่เสียชื่อคุณผู้ชมเชื่อรถเมล์นั้นลองจริงๆพูดจริงๆว่าอยากให้คุณลองแล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับตัวนี้แน่นอนถ้าคุณได้ลองใช้
ใช่ ไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม
วันนี้วันแรงงานต้องขอให้คุ้มกับผู้ใช้แรงงานและใช้สมองทุกๆคน
จัดไปค่ะวันนี้วันแรงงานเขาบอกว่า1 ปีมีครั้งเดียว โปรแบบนี้1 ปีเราให้ครั้งเดียวเหมือนกันนะ เอาของแถมแบบว่าจัดไปแบบเต็มๆนะคะขอโปรที่ดีที่สุดมาให้แล้วเพราะเราจะไม่ให้บ่อยๆเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณค่ะโทรศัพท์มาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนค่อยไปจ่ายที่หลังก็ได้เราไม่รีบแต่อยากจะให้คุณได้โปรนี้จริงๆย้ำเลยว่ารอบต่อๆไปอาจจะไม่ได้แล้วนะคะเชื่อรถเมย์กดมาจองเลยโทร1577หรือว่า Line @KellyCream ค่ะ5 นาทีนี้ไม่จำกัดสายแต่
โอ้โห อายายัง
เราให้คุณแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ2กระปุกใหญ่บวก3ขนาดพกพาวันนี้ยังไม่พอเฉพาะวันแรงงานเราให้อันนี้ไปอีกค่ะ
ถ้าได
กระเป๋าอเนกประสงค์อีก1ใบนะคะ6ชิ้นนี้ทั้งหมดเนี่ย
้นี่
12,590 บาทแต่คุณไม่ต้องจ่ายค่ะคุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รถเมล์ที่ใช้ค่ะพี่มาช่า คนที่อายุ 52 ปีคุณดูได้เลยว่าผิวเขาดีมากยังสาวยังน่ารักอยู่เลยคือยังออกมาการันตีแล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเคลลี่ครีมด้วยอ่ะย้ำโปรวันแรงงาน1ปีมีครั้งเดียวเรียกว่าคุ้มจริงๆนะคะดังนั้นโทรจองเอาไว้ก่อนค่อยจ่ายหมาม่ารถเมล์ขานี่ขาประจำเลยนะคนนี้ ยังไงก็คือต้องรีบกดเข้ามาให้ทันนะหมาม่าโปรเนี้ยคุ้มมากแล้วปีหนึ่งมีครั้งเดียวอีกต่างหากนะ
มาม่าหาแว่นตาแล้ว
มาม่าง่ายมากเพราะว่าโทร ศัพท์จำง่ายไง1577เขากดแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้แบบสะดวกสบายมากหรือว่าจะ add ไลน์กันมาก็ได้นะคะ @kellycream 5 นาทีไม่จำกัดสายอย่างที่รถเมย์บอกไปคุณได้2กระปุกใหญ่บวก3ขนาดพกพาแล้วก็กระเป๋าอเนกประสงค์อีก1ใบ6ชิ้นนี้ราคาเต็มเนี่ย 12,590 บาทแต่คุณจ่ายแค่ 2,990 บาทใช้ได้นาน3เดือนถ้าสมมติหารตกเฉลี่ยคือวันหนึ่ง30 บาท
อืม
ส่งฟรีรูดบัตรได้คุณจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนมีเงินค่อยจ่ายของถึงมือแล้วค่อยจ่ายก็ยังได้เลยนะคะกดโทรมาเลยที่1577ค่ะ
ปกติ รถเมย์เป็นคนที่ตรงไปตรงมา แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองมาก
ค่ะ
ถ้าหนูออกมาพูดอะไรสักอย่างเนี่ยพี่รู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยมันดีจริง
ไม่ว่าหนูจะให้สัมภาษณ์หรืออะไรคือหนูไม่ได้โกหกคือทุกอย่างถ้ามันเป็นเรื่องจริงปุ๊บอะเราออกไปยังไงเราก็อยู่ได้ของเราเรื่อยๆคือเดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนอะพออะไรที่มันไม่ใช่จริงมันคือของปลอมหรือมันคือการโกหกคนมันขุดคุยเอาตามตรงเลยอะถ้าอะไรที่เราจะทำมาเราต้องให้มันมั่นใจจริงๆว่าเราใช้จริงๆใช้มาทั้งบ้านเลยรู้สึกว่าไม่ลำบากใจเลยที่วันนี้ฉันจำเป็นแบบว่าจะออกมาพูดเพราะว่าของเขามีคุณภาพแล้วทุกอย่างใช้ดีจริงๆไม่เสียชื่อแน่นอนคุยกันมาเพลินๆเนาะเหลือไม่กี่นาทีแล้วนะคะเมื่อกี้เราบอกไปว่า5นาทีไม่จำกัดสายให้รีบโทรเข้ามาจองเอาไว้ก่อนคือถ้าไม่ใช่วันแรงงาน1ปีมีครั้งเดียวเนี่ยคุณไม่มีทางได้โปรนี้เลยนะคะแค่เฉพาะของแถมเนี่ยถูปาเข้าไป 8,000 กว่าบาทแล้ววันอื่นๆรายการอื่นๆไม่ได้โปรนี้แน่นอนนะคะโทรเลย1577หรือ add ไลน์ค่ะ @เคลลี่ครีมทั้งหมดนี้6ชิ้นแค่ 2,990 บาทเท่านั้นค่ะ
เอาวันแรงงานทั้งที1 ปีมีหนเดียว
พี่เอาคำไหนมาใช้ดู
เนี่ย กดแป๊บๆเดียวหมดไปแล้วนะ
จริง
ขอเวลาเพิ่ม
เอาแบบนี้ให้ไปเลยนะคะ10นาทีนี้แบบไม่จำกัดสาย ให้แบบที่ไม่ต้องถามใครกดเลย1577อย่ามัวลังเลค่ะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ @เคลลี่ครีม 2ขนาดใหญ่นะคะ3ขนาดพกพากระเป๋าอเนกประสงค์อีก1ใบ6ชิ้นนี้ 12,590 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทใช้แล้วเนี่ยเฉลี่ยตกวันหนึ่งก็คือ30 บาท
อืม
เพื่อผิวของคุณเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะคะคุณมีเงินตอนไหนคุณก็จ่ายตอนนั้นก็ได้แค่กดเข้ามาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนไม่จองวันนี้รอบหน้าไม่มีคุ้มขนาดนี้แล้วนะคะจองเลยค่ะ1577
วันนี้เราขอบคุณรถเมย์มากๆเลยอุตส่าห์แวะมาเยี่ยมเยียนคุยกันขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะชวนมาอีกบ่อยๆนะคะ น้องจะมากินเป็นเพื่อน
มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะซินแสไช้บอกว่าสิ่งของใดที่ไม่ควรวางอยู่หน้าร้านหรือหน้าบ้านเพราะจะทำให้ฮวงจุ้ยไม่ดีทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบกันได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมของรางวัลของเราคือกระทะ Korea King รุ่น Diamond X Series รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Korea King เวลาที่เราจะเอาเมียเข้าบ้านแล้วทำให้มันปรองดองกันทำยังไงเฮียคุย
ต้องกล่อม
ก็ กล่อมเมียเรา
เมีย กล่อมเมียเรา
ดูแค่วันเดือนปีเกิดเขาเฮียรู้ได้หรือยังว่า
รู้เลยรู้เลยรู้เลยแต่แรกเราไม่เชื่อเพราะเรารักเขาไปแล้วไง
มันไม่เข้าแล้ว
Amarin Tiwi.